พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงเรานะครับ อยู่ในยอห์นบทที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์เราเปิดไปด้วยกันนะครับ ในยอห์นครับนะพระกิตติคุณยอห์นนะครับ บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด พี่น้องมีพระคัมภีร์เราเปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับ ยอห์นบทที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ และในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือจากพระวาทะ พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืด และความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ อยู่ในยอห์นพี่น้อง อัครทูตยอห์นนะครับ ได้เขียนพระกิตติคุณนะบรรยายถึงเรื่องราวของพระเยซูครับ เล่าเรื่องราวของพระเยซูนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเขียนพระกิตติคุณยอห์นนะครับ เกือบเกือบคศหนึ่งร้อยพี่น้องครับนะในช่วงที่เรียกว่าอัครทูตคนอื่นๆนะครับ เรียกว่าเสียชีวิตไปแล้วครับ เพราะเหตุแห่งความเชื่อนะครับ แล้วก็อัครทูตยอห์นได้เขียน พระกิตติคุณนี้นะครับ เพื่อเป็นประจักษ์พยานครับนะเพราะว่าบรรดาสาวกรุ่นแรกนะครับ ก็เริ่มที่จะ เรียกว่าเสียชีวิตกันไปแล้วนะครับ ดังนั้นจึงต้องเป็นเขียนออกมานะครับ เป็นพยานหลักฐานนะทางด้านตัวอักษรด้วยนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานท่านก็อาจจะเสียชีวิตไปด้วยเช่นกันครับนะแล้วก็ท่านก็รอคอยการเสด็จมาของพระเยซูด้วยครับ ด้วยใจจดจ่อพี่น้องครับ พี่น้องครับอัครทูตยอห์นเขียนพระกิตติคุณยอห์นนะครับ เล่าเรื่องราวของประวัติพระเยซูเนี่ยในขณะที่ท่านอายุมากแล้วครับนะในขณะที่ท่านนั้นได้ทบทวนนะเรื่องราวต่างๆมาตลอดชีวิตของท่านครับ และท่านก็เขียน พระกิตติคุณของพระเยซูขึ้นมาพี่น้องครับ พี่น้องในยอห์นบทที่หนึ่งนะครับนะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเจ็ดนี่นะครับเรียกว่าเป็นเหมือนกับอารัมภบทนะพี่น้องครับ เป็นเหมือนกับบทเพลงเนี่ยเรียกว่าโหมโรงนะโหมโรงนะครับ ก็คือว่าเล่าเรื่องราวที่ฉากอลังการเลยครับนะเปิดขึ้นมา ที่ถ้าเกิดมอง พระกิตติคุณยอห์นไปเหมือนกับบทละครเวทีนะครับ ยอห์นบทที่หนึ่งนะโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเริ่มต้นนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนะครับ เป็นเหมือนกับเรียกว่าโหมโรงนะเพลงที่นำเข้ามาอย่างอลังการยิ่งใหญ่มากเลยครับพี่น้อง อัครทูตยอห์นได้เปิดเรื่องราว การเล่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ อัครทูตยอห์นได้บอกเลยครับ เปิดมาแต่เริ่มต้นเลยพี่น้องนะว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า นะพระเยซูทรงเป็นพระวาทะ เราเห็นนะครับ ยอห์นได้บอกนะครับในข้อที่สิบเจ็ดครับ เขียนมาตั้งแต่ข้อที่หนึ่งไล่มานะครับ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนามพระเยซูเลยนะครับ ในข้อที่สิบเจ็ดครับ เปิดเผยนะครับว่าพระวาทะ พระเจ้าก็คือพระเยซูนั่นเองพี่น้องครับ พี่น้องครับอัครทูตยอห์นได้เปิดเผยนะครับในปฐมกาลนะเปิดเติมเริ่มมาว่าเป็นในปฐมกาลนะเปรียบเทียบเหมือนกับปฐมกาลในพันธสัญญาเดิมนะครับในปฐมกาลเหมือนกันนะคำเริ่มต้นเดียวกันนะพี่น้องครับนะให้เล่าเรื่องราวว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้า นะพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าครับพระเยซูอัครทูตยอห์นในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับเรียกท่านว่าเป็นพระวาทะ และภาษาไทยแปลว่าพระวาทะหรือแปลว่าพระคำนะครับคำพูดนะในภาษา เดิมนะครับที่เป็นภาษากรีกอัครทูตยอห์นใช้คำว่าโลกอสนะโลกอสโลกอสก็คือความเป็นเหตุผลนะหลักการที่สำคัญนะหลักการของจักรวาล หลักการที่สำคัญที่ควบคุม ทุกอย่างอยู่นะตามปรัชญาแนวคิดเพื่อที่อธิบายให้คนโรมันเข้าใจได้ง่ายๆเพราะเขาได้รับการศึกษาแบบกรีกมานะครับการใช้คำว่าโลกอสนะครับหรือภาษาไทยแปลว่าพระวาทะแต่สำหรับคนกรีกแล้วเนี่ยเขาเข้าใจครับว่าคำว่าโลกอสเนี่ยคือหมายว่าหลักการบางอย่างที่ควบคุมจักรวาลทั้งหมดนะเป็นเรียกว่าเป็นหลักการที่มาจากพระเจ้านะที่ควบคุมทุกอย่างอยู่ แล้วก็คำว่าโลกอสนะครับสำหรับคนยิวแล้วนะครับก็คือพระคำนะเรียกว่า word นะครับหรือว่าดาวาสนะครับหรือว่า พระวาทะในภาษาไทยนะครับสำหรับคนยิวก็รู้เลยครับนะเพราะว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างทุกอย่างจากจากพระคำของพระเจ้าจากพระวาทะ นะอัครทูตยอห์นครับบอกกับทั้งผู้อ่านทั้งคนยิวนะครับแล้วก็คนกรีกและถึงเราด้วยนะพี่น้องครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ย โลกอสที่คน กรีกหรือว่าคนโรมันเขาเข้าใจนะครับความจริงแล้วไม่ใช่เป็นเพียงหลักเหตุผลเพียงอย่างเดียวครับที่ไม่มีชีวิตแต่อัครทูตยอห์นบอกครับว่าพระองค์ทรงเป็น นะเป็นพระลักษณะเป็นบุคคลขึ้นมาพี่น้องครับก็คือในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นะแล้วก็กำลังบอกกับคนยิวนะครับว่าพระเยซูนี่นะครับเป็นพระเจ้า อยู่กับพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาลแล้วเป็นพระบุตรเป็นพระวาทะนิรันดร์พระเยซูเป็นพระวาทะนิรันดร์พระเยซูไม่ได้เพิ่งมาประสูติเพิ่งมาเพิ่งมารับสภาพมนุษย์ นะเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วสำหรับคน สำหรับคนคนยิวหรือว่าสำหรับเราด้วยนะพี่น้องครับความจริงแล้วอัครทูตยอห์นกำลังบอกครับว่าพระเยซู เป็นพระเจ้าและเป็นพระวาทะนิรันดร์ นะอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่เป็นพระเจ้าตั้งแต่ในปฐมกาลแล้วครับไม่ใช่เพิ่งมาเพิ่งมาประสูติเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะสิ่งแรกที่อัครทูตยอห์นบอกนะครับพระเยซูทรงเป็นพระวาทะนิรันดร์ แล้วพระเยซูและอัครทูตยอห์นพูดต่อนะครับว่าพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าในข้อที่หนึ่งชัดเจนครับบอกว่าพระเยซูนี่แหละเป็นพระเจ้าด้วย เป็นพระเจ้าในองค์ตรีเอกานุภาพนั่นเองครับคือเป็นพระบุตรของพระเจ้า นะพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าตรีเอกานุภาพนะครับ และทูตยอห์นยังบอกต่อนะครับว่า ผ่านทางพระวาทะนะพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างทุกอย่าง โดยพระวาทะนั่นเองพี่น้องครับดังนั้นในทางในพระเยซูพระเยซูทรงเป็นพระวาทะและพระเยซูนั้นทรงเป็นผู้ที่เนรมิตสร้างทุกอย่างและทุกสิ่งครับ ยอห์นบอกนะครับว่าทุกอย่างอยู่ในพระองค์ ทุกอย่างอยู่ในพระองค์ครับแล้วอัครทูตยอห์นบอกต่อนะครับว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นแหล่งของชีวิต และชีวิตสำหรับยอห์นแล้วคือความสว่างพี่น้อง นะสำหรับยอห์นคือความสว่างนะครับแล้วความสว่างส่องเข้ามาในความมืด ความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้คำว่าความสว่างส่องเข้ามาในความมืดเนี่ยความจริงให้ภาพ ที่ยอห์นกำลังจะบอกนะครับก็คือว่าความสว่างเนี่ยเพื่อมนุษย์จะได้เห็น และเมื่อมนุษย์ได้เห็นความสว่างนี้หมายความว่าเพราะมนุษย์ในโลกนี้คือความมืดครับ ความสว่างเข้ามาในความมืดยอห์นกำลังพูดถึงพระเยซูรับสภาพลงมารับสภาพมนุษย์ นะรับสภาพมนุษย์ incarnation นะเพื่อที่ความสว่างนี้จะสำแดงครับ ให้กับความมืดได้เห็นนะให้กับเราเนี่ยแหละครับได้เห็น ได้เห็นพระเจ้านะครับผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองพี่น้องครับ พี่น้องพระเยซูนั้นจึงทรงเป็นพระเจ้า และพระเยซูทรงเป็นมนุษย์ ในเวลาเดียวกันครับเป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้พี่น้องพี่น้องถ้าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้านะครับ นะพระเยซูไม่ใช่พระเจ้านะครับ การไถ่ ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ครบบริบูรณ์พี่น้องครับนะเพราะว่าพระองค์นั้นปราศจากบาปที่เป็นองค์ผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ที่จ่ายราคาให้กับเราพี่น้อง นะถ้าพระเยซูเป็นเพียงแค่มนุษย์ เป็นเพียงแค่มนุษย์นะครับการไถ่ก็ไม่เกิดขึ้นครับเพราะมนุษย์ก็เป็นคนบาป นะการที่มนุษย์คนหนึ่งตายที่ไม้กางเขนก็ไม่สามารถช่วยคนอื่นได้ครับ นะถ้าพระเยซูเป็นเพียงมนุษย์นะครับ แต่ถ้าพระเยซูเป็นเพียงพระเจ้า และไม่ใช่มนุษย์ ความสว่างไม่ได้เข้ามาในโลกนี้ความสว่างไม่ได้ส่องเข้ามาในความมืด นะครับ ก็ไม่มีความตายเกิดขึ้นจริงพี่น้องครับ นะเพราะความตายเกิดขึ้นจริงครับพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์จริงๆที่ไม้กางเขนครับพี่น้อง ดังนั้นในหลักข้อเชื่อที่สำคัญของเราในฐานะคริสตชนนะครับ พระเยซูจึงทรงเป็นพระเจ้า และทรงเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกันครับอันนี้เป็นความล้ำลึกนะครับ นะในความเข้าใจของพระเจ้าที่พระเจ้าสำแดงครับผ่านทางพระเยซูพี่น้องนะเพราะไม่อย่างนั้นนะครับการไถ่ไม่เกิดขึ้นครับพี่น้อง ไม่มีการไถ่ที่ไม้กางเขน ก็ไม่มีการยกโทษบาป เมื่อมีการยกโทษบาปก็ไม่มีการให้อภัยครับ นะเราก็ยัง อยู่ในความบาปอยู่แล้วก็ มุ่งหน้าไปสู่ความพินาศนะไม่มีข่าวประเสริฐครับไม่มีข่าวดี นะดังนั้นยอห์นจึงเปิดมาเริ่มต้นเลยนะครับว่าพระเยซูนั้นจริงๆแล้วเป็นพระเจ้าและเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกันพี่น้องนะครับ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระวาทะพระวาทะทรงเป็นพระเจ้านะพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตชีวิตคือความสว่าง ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้พี่น้องนะครับ พี่น้องครับ ประเด็นแรกที่สำคัญในเช้าวันนี้นะครับนะพูดถึง พระผู้สร้างก่อนนะครับกับสิ่งทรงสร้างพี่น้องนะพูดถึงว่าพระเจ้าพระเยซูนั้นเป็นพระผู้สร้างครับและสารพัดสิ่งสร้างในพระองค์พี่น้อง ดังนั้นชัดเจนนะครับว่าในโลกนี้นะครับโดยมุมมอง ของคริสเตียนนะครับของผู้เชื่อนะครับมีเพียงพระผู้สร้างครับและสิ่งทรงสร้างเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นพี่น้องครับ ทุกสิ่งล้วนมี เหตุของการเกิดขึ้น นะทุกสิ่งเกิดจากองค์พระผู้สร้างครับคือพระเจ้าพระเจ้าคือพระผู้สร้าง และพระเจ้าทรงดำรงอยู่ พระคัมภีร์บอกนะครับว่าทรงดำรงอยู่นิรันดร์ ความหมายว่าทรงดำรงอยู่นิรันดร์นะใน ใน วิวรณ์นะครับได้บอกไว้นะครับว่าพระเจ้านั้นทรงเป็น เบื้องต้น นะทรงเป็นประถม และทรงเป็น ทรงเป็นจุดสิ้นสุดหรือนิรันดร์นะครับนะเป็นการนิรันดร์นะครับเป็นอัลฟาและเป็นโอเมก้าเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดสิ้นสุดพี่น้องครับดังนั้นในพระเจ้าจะเป็นความเป็นนิรันดร์ครับ นะ ดังนั้นและการสิ่งทรงสร้างนะครับเราก็เป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าพี่น้องและสิ่งทรงสร้างไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอ้างสิทธิ์กับพระผู้สร้างได้นะพี่น้องครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราเนี่ยนะที่เป็นสิ่งทรงสร้างนะครับเป็นเพียงสิ่งทรงสร้างคือเราต้องถ่อมใจพี่น้องครับ และนมัสการพระผู้สร้าง อันนี้เป็นประการที่หนึ่งนะครับนะและประการที่สองนะครับพูดถึงการไถ่นะพูดถึงพระพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้าและทรงเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกันครับนะเพื่อที่เรานั้นจะยอมรับการไถ่และข่าวดีนะอันนี้เป็นข้อความที่อยู่นะครับในข้อที่หนึ่งข้อที่ห้านะครับที่อัครทูตยอห์นได้สอนเราและได้เปิดเผยกับเราครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับนี่จึงเป็นความล้ำลึกนะครับของยอห์นนะที่ท่านได้ตกตะกอนแล้วนะครับนะว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นนิรันดร์ ทรงเป็นพระวาทะนิรันดร์ครับและพระวาทะนี้นะครับนะไม่ใช่เพียงหลักการหลักของเหตุผลนะครับพระวาทะนี้เป็นบุคคลครับและพบในพระเยซูพี่น้อง นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่น้องครับพระเยซูนั้นเป็นพระวาทะและพระเยซูนั้นเป็นผู้ที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหมดพี่น้อง และพระเยซูนั้นเป็นผู้ที่เริ่มต้นทุกอย่างและเป็นแหล่งของความสว่างที่ส่องเข้ามาในความมืดพี่น้อง ดังนั้นนะครับวันนี้เรามองพระเยซูเป็นเพียงเป็นใครครับพี่น้องครับ พระเยซูไม่ใช่เป็นเพียงศาสดา นะครับที่มาประกาศศาสนาใหม่เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วครับไม่ใช่นะพี่น้องครับ นะแม้มนุษย์จะมองว่าพระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่พระคัมภีร์สำแดงครับ พระเยซูเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าครับและพระเยซูไม่ใช่เพิ่งมีเสด็จมาเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะพี่น้องครับและมาเป็นศาสดาพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าครับ และพระเยซูทรงมาเปิดเผยความจริงของพระเจ้าให้กับเราทราบ มารับสภาพมนุษย์ครับเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ความสว่างเข้ามาในความมืดและ มาเพื่อนำข่าวดีข่าวประเสริฐครับการไถ่ นะเพื่อที่เราจะมีชัยชนะเหนือความบาปเหนือความตายครับพระเยซูไม่ใช่ศาสดาครับ พระเยซูเป็นมากกว่านั้นเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพี่น้อง อาเมนนะครับจึงแตกต่างนะครับในในเรื่องของเอ่อความเชื่อนี้นะพี่น้องครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับเมื่อเราเข้าใจว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านะครับเราจะพบ ความจริง ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นความจริง พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นความจริงพระองค์เป็นความสว่าง ดังนั้นเมื่อเราเดินติดตามพระเยซูครับเราเดินติดตามอยู่ในความจริงและอยู่ในความสว่างพี่น้อง พระเยซูตรัสนะครับพระองค์เป็นความจริงพระองค์เป็นความสว่าง คนยิวนะครับบอกนะครับว่าความสว่างก็คือสติปัญญาก็คือชีพก็คือความจริงพี่น้องครับดังนั้นเมื่อเราติดตามพระเยซูครับเราอยู่ในความจริงนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เปิดเผยครับ นะพระเยซูเป็นความจริงและความจริงที่พระองค์มาสำแดงครับคือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์นั้นนำการไถ่มาสู่เรานั่นเองพี่น้องครับนี่เป็นความจริงที่พระคัมภีร์เปิดเผยและสำแดงครับขอบคุณพระเจ้านะครับเพื่อที่เรานั้นจะมีข่าวดีพี่น้องครับจะได้รับข่าวดีมนุษยชาติจะมีชัยชนะเหนือความบาปเหนือความตายครับเพราะพระเจ้าพระองค์นี้ไม่ใช่เป็นเพียงพระผู้สร้าง แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่ได้สนใจแต่พระผู้สร้างพระองค์นี้เสด็จลงมานะ take action นะครับลงมา รับสภาพมนุษย์ครับและสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อเรา ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดชนะความสว่างไม่ได้ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์เป็นมากกว่าศาสดาของศาสนาคริสต์ เพราะพระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่มนุษย์แท้เท่านั้น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้ด้วยพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าที่เมื่อพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้ พระองค์ทรงการนำการไถ่มาอย่างแท้จริงเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน เพื่อยกโทษให้อภัยและแบกเอาความผิดบาปของลูกไปพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรอดนี้ที่มาโดยความรัก ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของลูกพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เจ้าลูกอธิษฐาน กราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกนี้นะครับสร้างจักรวาลทั้งหมด พระเจ้าพระองค์นี้ไม่ใช่มีเพียงฤทธานุภาพเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะหลายครั้งอาจจะมีพระเจ้าที่มีฤทธานุภาพแต่พระเจ้าไม่เคยสนใจเราไม่เคยห่วงใยเราและไม่รักเรา แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พระเจ้าพระองค์นี้แหละครับ ที่ยิ่งใหญ่ทรงฤทธานุภาพ พระองค์ทรงรักเราพี่น้อง และทรงสนพระทัยในเราแต่ละคน รู้ได้ยังไงครับเพราะพระองค์เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ครับเป็นพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อสำแดงพระองค์ให้กับเรานี่นะครับความมืด นะความมืดบอดทางด้านจิตวิญญาณครับเพื่อจะเห็นความสว่าง นะและรับรู้ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้า และเดินติดตามความจริงนี้และรับการไถ่ครับ นี่จึงเป็นความรักของพระเจ้านะครับ ความจริงพระเจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยพี่น้องแต่พระเจ้าทรงทำพระองค์ทรงทำครับด้วยความรักของพระองค์ที่มีกับเราพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราซาบซึ้งนะในความรักของพระเจ้าและติดตามพระเยซูครับนมัสการพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าติดตามพระองค์ครับเชื่อฟังนะแล้วก็มีชีวิตที่ยอมจำนนกับพระองค์ครับและดำเนินติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นความจริงและเป็นความสว่างและเป็นชีวิต เมื่อเราติดตามพระเยซูครับเราอยู่ในความจริงเราอยู่ในความสว่าง และเราได้รับชีวิตนิรันดร์พี่น้องขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ